เด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็ได้เวลาเรียนภาษาไทยกันอีกเช่นเคย เมื่อสักครู่นักเรียนดูคลิปการแนะนำตัวเองไปแล้วใช่ไหมคะลูก ให้นักเรียนทุกคนนะคะ พยายามฝึกนะคะ แนะนำตนเองตามคลิป เมื่อนักเรียนส่งคลิปการอ่านมาให้คุณครูในกลุ่มวิชาภาษาไทย นักเรียนฝึกแนะนำตัวเองทุกๆครั้งนะคะ การฝึกครั้งนี้นะคะลูกเราจะได้มาตรฐานที่สามนะคะ คือในเรื่องของการแนะนำตัวเองและการใช้ภาษานะคะลูก และเด็กๆก็จะได้นำนะคะ ทักษะนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ ซึ่งมีความสำคัญมาก วันนี้นะคะเด็กๆ หลังจากที่นักเรียนได้ทักษะการสื่อสารแล้ว เรามาเน้นเรื่องทักษะการอ่านกันต่อกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ไปเราอ่านพร้อมพี่ลิงกันเลยกันค่ะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่เก้านะคะ มาอ่านพร้อมคุณครูเลยเริ่มอ่านเรื่องกากับเหยือกน้ำ กาตัวหนึ่ง รู้สึกกระหายน้ำมาก จึงบินออกไป หาน้ำมาประทังชีวิต ไปพบเหยือกน้ำใบหนึ่ง เห็นมีน้ำอยู่ รู้สึกยินดีมาก แต่พอจะกินก็รู้ว่าในเหยือกมีน้ำอยู่น้อยเหลือเกิน กาพยายามผลักเหยือกจะให้เอียงล้มลง เพื่อจะได้กินน้ำ แต่เหยือกหนักเกินไป จนผลักไม่ไหว ในที่สุดก็คิดขึ้นได้ จึงใช้ปากคาบหินก้อนเล็กๆ ก้อนเล็กๆ ใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อน ทีละก้อน ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น จนสามารถกินน้ำได้ดังที่หวัง นิทานอีสปฉบับโครงการนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ภาษาไทยกระทรวงศึกษาธิการ หลังจากที่นักเรียนอ่านเรื่องกากับเหยือกน้ำ นักเรียนคิดว่า เอ๊ะ ทำไมนะคะ กาตัวเนี้ยถึงได้ดื่มน้ำในเหยือกได้ เพราะว่าเขามีความพยายามใช่ไหมคะลูก นักเรียนลองนะคะ ตอบคุณครูคนละหนึ่งข้อนะคะลูกในสมุดภาษาไทย หรือจะอัดคลิปมาบอกคุณครูก็ได้ว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นนักเรียนล่ะ นักเรียนจะใช้ข้อดีอย่างไรได้บ้างนะคะ ในชีวิตประจำวันในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะคะ เราจะใช้ความพยายามเหมือนกาเนี่ยทำอะไรได้บ้างที่จะให้ประสบความสำเร็จเหมือนกา และสุดท้ายนะคะลูก นักเรียนอย่าลืมนะคะ อ่านนิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำกันไว้นะคะ อัดคลิปสนุกสนุกส่งมาให้ครูเลย ได้ทั้งทักษะการอ่านแล้วก็นะคะ พัฒนาเรื่องการอ่านให้เด็กๆนะคะ เก่งๆขึ้นไปเอง วันนี้คุณครูได้มาอ่านนิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำให้เด็กฟังจบลงแล้วล่ะค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆแล้วพบกันใหม่ค่ะ